สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีเมษนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึง ยี่สิบ เมษายนนะคะ ใครที่ตรงกับลัคนาราศีเมษวันเกิดไทยวันเกิดตะวันตกตามที่แม่หมอระบุคุณสามารถที่จะเข้ามารับฟังรับชมได้นะ ด้วยคลิปของแม่หมอเป็นแบบแรนดอมเนาะ ดังนั้นก็สำหรับบุคคลทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้ เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ อ่า มาดูกันดีกว่า คนลัคนาราศี เมษในเดือนพฤษภาคมนี้คุณจะมีเรื่องราวชีวิตในภาพรวม เป็นอย่างไรนะ Page of Swords The High Priestess เจ็ดถ้วย อ่า เด็กถือไม้เท้านะคะ The Hermit อืม แม่หมอมองว่า เดือนนี้มันเป็นเดือนที่ มันคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าเดือนมืดของคุณน่ะ เอ่อ มันดีอยู่อย่างหนึ่งนะ ในเดือนนี้ที่เป็นเดือนมืดของคุณ คุณเหมาะที่จะไปปลีกวิเวก เหมาะที่จะเข้าสู่ทางธรรม เหมาะที่จะไป ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานถือศีลนะ เดือนนี้เหมาะกับคุณ เพราะดูเหมือนกับว่า เป็นเดือนที่ คุณอยู่เฉยๆ ก็จะมีคนมาหาเรื่องคุณ คุณอยู่เฉยๆ ก็จะมีคนมาอิจฉานินทาว่าร้ายใส่ความ คุณได้นะคะ มันเหมือนกับ นั่นมันเหมือนกับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะ มันก็จะมีคนหมั่นไส้อ่ะ แล้วมันจะมีคนพยายามที่อยากจะเลียนแบบคุณอ่ะ เขาเรียกว่าความอิจฉาริษยานั่นแหละค่ะ แล้วก็เอาคุณน่ะไปนินทาลับหลังอ่ะ คุณจะโพสต์โลกโซเชียลอะไรสักหน่อยนึง โพสต์สวยหน่อย ดีหน่อย เขาก็นินทาคุณ อ่า นี่มันดัดจริต อันนี้มันอวดร่ำอวดรวยอะไรเงี้ย อ่า โพสต์อะไรที่มันชีช้ำหน่อย อ่า เขาก็จะด่าคุณอีก อืม ไอ้นี่มันทุกข์ระทมขมขื่นห่านอะไรของมัน คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะ มันก็รู้สึกขวางหูขวางตาคนรอบข้างคุณไปหมดอ่ะ เขาเรียกพระเสาร์เข้าแทรกเนอะ เออ หรือไม่ก็ราหูเข้าแทรกหรือเปล่าในเดือนนี้ของคุณนะ เออ บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับ เสียงจุกเสียงจิกเสียงนกเสียงกาเออเบื่อหน่ายกับคนนินทาอิจฉาริษยา อยากจะออกไปปีกวิเวกอยากจะออกไปมองหาความฝันของตัวเองก็เป็นได้นะบางคนกำลังรอโอกาสบางคนกำลังมองว่าเอ๊ะฉันจะไปทางไหนดีมันเหมือนคุณอยู่ตรงนี้แล้วชีวิตคุณมันมันมันตันอะมันอับจนหมดหนทางแล้วอะ มันดูเหมือนกับความฝันที่คุณสร้างเอาไว้แต่ตรงที่คุณอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ของคุณได้ เออคุณอาจจะต้องคิดวางแผนหาทางที่จะทำอะไรกับชีวิตสักอย่างหนึ่งอ่าเพื่อที่ให้ทำความฝันของคุณนะให้เป็นจริงให้ได้ อืมเพราะว่าถ้าคุณยังอยู่ตรงเนี้ย ต่อให้คุณมีความสามารถขนาดไหนในเรื่องของการทำงานนะ คุณก็ไม่มีทางได้ชูคอขึ้นมา เออ กำลังความสามารถเยอะมากเลยเหมาะสำหรับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมากแต่คุณจะโดนสกัด <laughs> โดนคนอิจฉาสกัดคุณ โดนคนเลื่อยเก้าอี้คุณ มันมันเหมือนกับ มันมีคนขวางคุณตลอดอะค่ะ พูดง่ายๆว่าที่ที่คุณอยู่มันไม่เหมาะมันไม่เหมาะสำหรับคุณนะคะคุณ มันเหมือนกับคุณเป็นเพชรเม็ดงามแต่ที่ที่คุณอยู่อะมันจะมีเงามืดมาคลุมคุณไว้ตลอดเวลาไม่ให้เพชรในตัวคุณมันได้เจริญจลาดเฉิดฉายอะ แล้วคุณก็รู้ตัวด้วยนะว่าคุณ อึดอัดใจที่จะอยู่ตรงนี้ บางทีความรู้สึกของคุณหลากหลายอย่างเนี่ย เวลาคุณคิดคุณคาดฝันนะคุณคาดหวังอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันเหมือนเจ้ากรรมนายเวรมันรู้เนาะเหมือนเจ้ากรรมนายเวรมันอ่านใจคุณได้อะเอาเวลาพระเสาร์เข้าแทรกหรือพระราหูเข้าแทรกเนี่ยเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเป็นเงาติดตามตัวคิดถึงปาท่องโก๋อะ <laughs> ผูกติดตัวคุณไว้เลยนะ คุณคิดอะไรเนี่ยมันจะได้ยินหมด เวลาที่คุณคิดว่าฉันจะทำอันนั้นฉันจะไปตรงนี้เจ้ากรรมนายเวรจะรู้ทันทีและจะขวางคุณทุกทุกวิถีทาง ให้คุณไม่ได้ดังใจหวังอะให้คุณรู้สึกเสียใจอะ เศร้าใจอะผิดหวังอะ ดังนั้นเวลาที่พระเสาร์เข้าแทรกก็ดีหรือว่า อ่าพระราหูเข้าแทรกนะ คุณต้องทำจิตให้ว่างๆนะคะ ให้เหมือนกับ ฉันไม่ทุกข์ฉันไม่สุข ฉันไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นเนี่ยในเมื่อคุณไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นคุณไม่คิดไม่หวังอะไรทั้งนั้นคุณไม่ทุกข์คุณไม่สุขอะไรทั้งนั้นถามว่าเจ้ากรรมนายเวรจะทำอะไรคุณได้ไหมไม่ได้ แล้วพระเสาร์มันไม่ได้อยู่นานค่ะให้เต็มที่มันก็อยู่หนึ่งปีใครที่มีสองเสาก็อยู่แค่สองปีนั่นแหละแล้วมันก็จะเคลื่อนออกไปนะ อืมเอาเป็นว่าในเดือนนี้ ถ้าคุณจะวาดฝันหรือคาดฝันความสำเร็จอะไรคุณต้อง คุณต้องไปวาดฝันที่อื่น <laughs> ที่ที่คุณอยู่ไม่ได้ มันมีคนสกัดทุกวิถีทาง ไม่ให้คุณเจริญเติบโตนะคะไม่ให้คุณเด่นดัง เขาเรียกว่าอยู่ไม่ถูกที่อยู่ไม่ถูกคนอยู่ไม่ถูกเวลา อืม มันก็ไม่มีทางที่จะได้ ได้อะไรล่ะ ได้เจริญจรัสอ่ะ คุณ อ่าง่ายๆเลย คุณเป็นคน อ้วน แต่คุณไปอยู่ในหมู่คนผอม <laughs> ทั้งที่มีหมู่บ้านหนึ่งเขาบอกว่าคนอ้วนเป็นคนสวยอย่างเงี้ยแต่คุณมาอยู่ในหมู่บ้านคนผอมเนี่ยคุณก็ดูจะไร้ค่าแต่ถ้าคุณย้ายตัวเองไปอยู่ในหมู่บ้านคนอ้วนที่เขามองว่าคนอ้วนเนี่ยคือคนสวยเนี่ยคุณจะมีคุณค่าขึ้นมาทันทีเหมือนกันนะคะ ธุรกิจใดๆที่คุณทำอยู่เนี่ยขาดการประชาสัมพันธ์นะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน เหมือนคุณเปิดขายของหน้าร้านอ่ะ คุณก็ขายอยู่กับลูกค้าแค่ไม่กี่คนในระยะสิบกิโลเมตรของคุณอ่ะแล้วธุรกิจมันอับเฉาอ่ะมันซบเซาลงทุกวันทุกวันทุกวันนะถ้าถามหน้าไพ่คุณน่ะก็ อาหารคุณก็ดีกิจการคุณก็แบบ ปรับปรุงร้านอะไรก็ดีแล้วทำทุกอย่างแล้วไหวเจ้าที่เจ้าทางก็แล้ว เจ้าที่เจ้าทางก็ มันก็ไม่ได้ทำให้ธุรกิจของคุณดีขึ้นน่ะ คือเจ้าที่เจ้าทางถ้าบอกได้เนี่ยเขาก็จะบอกคุณว่าผ่านตัวเองเข้าสู่โลกโซเชียลสิครับ ยุคนี้มันเป็นยุคอ่า มนุษย์ยูกลุ่มเมืองนะมนุษย์ยูเนี่ยมันเป็นดาวแห่งเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วอีกหน่อยเขาจะเอา เอ ไอ มาแทนมนุษย์ แทบจะทุกงานด้วยซ้ำไป ถ้าคุณไม่ปรับตัวเองไม่ประชาสัมพันธ์ตัวเอง ไม่มองตัวเองออกไปโลกกว้างไม่ศึกษาความรู้ไม่ศึกษาเทคโนโลยีคุณก็จะอับเฉาอยู่อย่างนี้นะไม่ได้ไปไหนนะคะ เออเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอย่าอย่านิ่งอยู่ในจุดจุดเดิม อย่า ต้องต้องรู้จักเรียนรู้อะรู้จักพัฒนาตัวเองตามโลกตามเทคโนโลยีเอ่อขาดการประชาสัมพันธ์เนี่ยเห็นไหมมันขาดการประชาสัมพันธ์ดังนั้นคุณต้องประชาสัมพันธ์เข้าสู่โลกโซเชียลคุณคุณ คุณจึงจะอยู่ได้ หรือว่าคุณจะทำงานในที่ทำงานอ่ะคุณก็ต้องโปรโมตตัวคุณเองนะให้มันถูกคนอ่ะถูกที่ถูกเวลานะคะ เออนะ ในเรื่องของความรักเนี่ยเขาบอกว่า เออคุณเป็นคนที่ดูจะมีแต่ความปมความทุกข์ปมในใจเนาะทุกข์ระทมขมขื่นในใจความทุกข์นี้อาจจะเกิดจากความผิดพลาดตัวคุณเองก็ได้คือคุณเป็นผู้ตัดสินใจเลือกเองไงไม่มีใครบังคับให้คุณเลือก อีตาคนนี้มันไม่ดีมันเจ้าชู้ผู้หญิงคนนี้มันโอ้โหมันแรดมันแบบว่าไปเรื่อยอย่าไปเอามันแต่คุณบอกว่าฉันรัก ฉันหลงเขาดี <laughs> คือความรักมันทำให้คนเราตาบอดแล้วคุณก็เลือกที่จะเอาอ่ะใครขวาง เขาเรียกว่าน้ำน้ำเชี่ยวเนี่ย เอ่อมันไม่มีใครขวางได้ถูกป่ะแต่คุณพยายามที่จะไปอ่ะ สุดท้ายอ่ะเรือคุณก็จม จมเพราะตัวคุณเองที่พยายามที่จะพายเรือในขณะที่น้ำมันเชี่ยว คนเขาเตือนแล้วว่าเอ้ยคนเนี้ยมันไม่ดีมันจะทำให้คุณทุกข์ คุณก็พยายามที่จะรักสุดท้ายก็กลายเป็นเมียน้อยสุดท้ายก็กลายเป็นเมียเก็บสามีน้อยสามีเก็บสุดท้ายก็ต้องมาอกหักตัวเองสุดท้ายมานั่งเสียใจว่าเลือกคู่ผิด ทีนี้พอเลือกคู่ผิดเป็นยังไงอะคู่เป็นคู่กรรมอีก เออจะเลิกก็เลิกไม่ได้จะอยู่ก็ให้ไม่มีความสุขอีก มันเหมือนกับ มันเป็นเดือนที่คุณน่ะ เหมือนคุณทุกข์และคุณขังตัวเองอะโอเคแหละ คุณอาจจะก้าวพลาด ไม่ว่าจะในเรื่องของงาน ไม่ว่าจะในเรื่องของความรัก เฮ้ยแต่คนเรามันไม่ได้ก้าวขาครั้งเดียวหรือเปล่า มันก้าวพลาด บางทีเราก็ถอยหลังเพื่อดูประสบการณ์ชีวิตความผิดพลาดตัวเอง แล้วก็ตั้งหลักใหม่สิคะ แล้วก็ก้าวใหม่ แต่ปัญหาของคุณคือคุณไม่ยอมก้าวไง คุณวิตกกังวล คุณกลัว คุณกักขังตัวคุณเอง หมดแต่ทุกข์ระทมขมขื่น ฉันไม่น่าเลย ฉันไม่น่ามาสมัครงานตรงนี้เลย ฉันไม่น่าออกจากตรงนั้นเลย ฉันไม่น่าลงทุนกับคนนี้เลย ฉันไม่น่ารักคนนี้เลย จะไป จะไปโอดครวญมันทำไมล่ะ ก็มันผ่านมาแล้ว มันผิดไปแล้ว โอดครวญไปมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้ past time นะคะ มันผ่านไปแล้ว มันเป็นอดีตไปแล้ว ปัจจุบันนะคะ ต้องแก้ไขที่ปัจจุบัน ให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ แล้วลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ใหม่ค่ะ การงาน ลุกขึ้นมาศึกษาเทคโนโลยี คุณศึกษาได้ อย่าดูถูกตัวเองว่าทำไม่ได้ ตาสีตาสา เจ็ดสิบแปดสิบ ยังศึกษาได้เลยอาป้าแม่หมอ แปดสิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้โอ้โห ช้อปปิ้งใน Facebook ดู ยูทูป นี่ เห็นไหม ยังทำได้เลย ก็ค่อยๆสอนไปก็ยังได้เลยเห็นป่ะ ทำไมคุณจะไม่ได้ อืม คุณก็ลองทำดูนะคะ ทำได้ เออ ความรักถ้ามันผิดหวังมันผิดไปแล้ว ถ้ามันเป็นคู่กรรมก็ไม่ต้องเอามันค่ะ คนเราชีวิตไม่ได้อยู่เป็นหมื่นปีหมื่นหมื่นปีเนอะ หาความสุขให้กับตัวเองค่ะ <laughs> ทำตัวเองให้มีความสุข อย่าไปจมปลักอยู่กับอดีตและความทุกข์ที่มันไม่สามารถจะแก้ไขได้นะ ห้าไม้เท้า โหย ทำไมดวงชะตาเดือนนี้เป็นอย่างนี้ล่ะ <laughs> เฮ้อ มีแต่คนหาเรื่อง มีแต่คนกดขี่ มีแต่คนข่มเหง นั่นแหละนะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า แย่แย่ในเดือนเนี้ย ทำธุรกิจอะไรก็มีแต่การแข่งขัน จนทำให้ธุรกิจมันซบเซาเนาะ ธุรกิจถ้ามันซบเซาก็ผันตัวเองโลกโซเชียลค่ะ ถนัดอะไรก็โปรโมตตัวเองในโลกโซเชียล อืม แล้วเดี๋ยวคุณก็จะปังได้เอง ต่อให้มันไม่ปังยังไงมันก็ต้องมีเงินเข้าล่ะค่ะ คุณไลฟ์สดยังไงอะ คนกดหัวใจให้ คนกดของขวัญให้มันก็เป็นเงิน ครบหนึ่งร้อยเหรียญคุณก็แลกกับ YouTube เออ แลกกับ TikTok ได้ อืม ยังไงมันก็ได้ตังค์ ดีกว่าอยู่เปล่าๆไง อ่ะ Queen of Cup นะคะ <laughs> เจ็ดเหรียญ เงินก็นิ่งสนิท คุณอย่า อย่าเอาแต่นั่งรอคอยโอกาส อืม อย่าเอาแต่นั่งรอคอยโอกาส เมื่อไหร่โอกาสจะมา เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ ถ้าคุณไม่คว้าโอกาสไม่มีวันมาถึงคุณ ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง โอกาสจะไม่มีทางมาหาคุณได้ แม่หมอบอกว่า เฮ้ย เข้าสู่โลกโซเชียล ไลฟ์สดใน TikTok สิ ถ้าคุณรอ รอฉัน กล้าที่จะลงกล้องก่อน รอฉันกล้าที่จะศึกษาก่อน รอไปก่อน ชีวิตคุณก็จะรอไปเรื่อยๆนะ เวลามันไม่ได้รอตามคุณนะ เวลามันหมุนเร็วเด้อ เขาบอกว่าอย่ารอ ถ้าคุณรอการเงินก็นิ่งตามคุณนะ ปัญหามันก็จะมากขึ้น เมื่อการเงินยิ่งนิ่ง เงินเก่าของคุณมันก็จะร่อยหรอลง ดังนั้นอย่ารีรอ อย่ามัวแต่รอคอยโชคชะตา อย่ามัวแต่รอคอยใครสักคนจะยื่นมือมาดึงคุณขึ้นไป มีขามีแขนค่ะ ลุกเดินขึ้นไปเองเลย ปีนหน้าผาขึ้นไปเองค่ะ มันไม่มีใครมาดึงคุณ คุณก็ปีนขึ้นไปเองแหละ เพราะคุณไม่ได้ง่อย คุณไม่ได้พิการนะ เขาบอกว่าอย่า อย่านั่งซึมกระทือขังตัวเองอยู่กับที่เดิม โทษแต่ตัวเองอ่ะ มัน มัน มันไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ สิบถ้วย ทุกเพราะครอบครัวนะ ทุกเพราะเครือญาติบริวาร เออ คนที่ทุกข์เพราะครอบครัวเนี่ย มันก็เข้าใจแหละนะ เพราะว่าครอบครัวแทนที่จะเป็น จุดศูนย์กลางที่ทำให้คุณมีกำลังใจมีความสุขกลับเป็นจุด จุด จุดเหว ที่ทำให้คุณเหมือนอยู่ในนรก แต่บางครั้งถ้าแม้แต่ครอบครัวคุณอยู่แล้วรู้สึกว่ามันเป็นนรก คุณก็ไม่จำเป็นต้องอยู่กับครอบครัวปะ อืม คุณก็ย้ายออกมาได้ไง เพราะชีวิตเป็นของคุณ นะ The Emperor มันต้องมีเรื่องดีบ้างแหละนะ ตั้งแต่อ่านมายังไม่เจออะไรดีเลยเดี๋ยวนี้ เออ The Lover อืม The Strength เห็นไหมเขาบอกว่าคุณเป็นคนเก่งนะ คุณเป็นคนแกร่งนะ คุณเป็นคนมีความสามารถ แต่คุณอยู่ไม่ถูกที่ อยู่ไม่ถูกคน อยู่ไม่ถูกเวลา บางครั้งตัวคุณเองเหมือนคนแกร่งนอก อ่อนในอ่ะ <laughs> มองภายนอกเหมือนเป็นคนเข้มแข็งนะ แต่จริงๆแล้วจิตใจเป็นคนที่อ่อนไหวง่าย ท้อแท้ง่ายมากเลยอ่ะ อืม เราจะทำยังไงให้จิตมันเป็นคนเข้มแข็งได้นั่งทำสมาธิเยอะๆค่ะ พอเรานั่งทำสมาธิเยอะๆ เราจะปล่อยวางได้ เราจะมอง มองความทุกข์ ออกนะคะ <laughs> แล้วจิตเราก็จะวางเอง จิตมันก็จะเข้มแข็งเอง พอดีแม่หมอกัดใส่ปากตัวเองจนเป็นแผลน่ะ ไม่มีอะไรจะทำ <laughs> ทำตัวเองให้เจ็บ ก็เลยพูดไม่ค่อยถนัดนะ สามเหรียญอ่ะ The Hangman <coughs> อืม เขาบอกว่าเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกอึดอัด ให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วคุณออกเดินทางไปสมัครงาน หรือเริ่มทำงานธุรกิจของตัวคุณเอง หรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าแม่หมอบอกว่า เฮ้ย คุณต้องปรับตัวเองหน่อยนะ ให้คุณเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนหน่อย ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าหาผู้ใหญ่บ้าง เป็นมิตรกับเพื่อนร่วมงานบ้าง แล้วสิ่งดีๆมันจะเกิดกับคุณ เนี่ยสภาพแวดล้อมอยู่ที่ตัวคุณเอง ถ้าคุณเป็นคนแข็งเกินไป เป็นคนที่ไม่ยอมคน เป็นคนที่รั้น เป็นคนที่อีโก้จัดเกินไป คนรอบทิศคุณมันก็พร้อมที่จะเกลียดชังและหาเรื่องคุณ แต่ถ้าคุณปรับตัวคุณเองได้เมื่อไหร่ เขาก็พร้อมที่จะปรับเป็นกัลยาณมิตร เป็นมิตรกับคุณได้ เห็นปะ มันอยู่ที่ตัวคุณเองนะในเดือนนี้ว่าคุณจะปรับปรุงตัวคุณเองไหม ธุรกิจการงานอย่างที่บอก ถ้าคุณลุกขึ้นมาทำเมื่อไหร่ สามเหรียญก็ขึ้น เงินก็คือเข้าค่ะ แต่ถ้าคุณไม่คิดจะทำอะไรเลย โดนโกงเงินไป ฉันก็นั่งจับเข่าร้องไห้แต่ในห้องอย่างเงี้ย เงินมันก็ไม่ได้ลอยกลับมาหาคุณเนาะ ก็เริ่มทำใหม่ค่ะ เงินมันเป็นของนอกกาย มัน มันไปเดี๋ยวมันก็มา มันมาเดี๋ยวมันก็ไปก็ช่างมันค่ะ แต่ถ้าคุณเริ่มทำธุรกิจเนี่ย เห็นปะ เอ่อ การเงินมันจะเข้า มันจะเข้านะคะ อยู่ที่ตัวคุณเองพร้อมที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรหรือยัง อืม บางคนอย่างที่บอกว่าเดือนนี้คุณอาจจะเบื่อกับสรรพสิ่งของชีวิต เบื่อกับปัญหาทุกอย่าง เบื่อกับความกดดัน เบื่อไปหมด ก็ไปปลีกวิเวกค่ะ อืม ไม่จำเป็นต้องไปปลีกวิเวกทั้งชีวิต บางคนอาจจะบวชทั้งชีวิตก็ได้ ก็แล้วแต่คุณนะคะ บางคนอาจจะไปแค่สามเดือน สี่เดือน หนึ่งอาทิตย์ สองอาทิตย์ก็ได้ค่ะ เขาก็แนะนำคุณนะว่า คุณควรจะหาเวลาให้กับตัวเองที่จะทบทวนนะคะ ทบทวนตัวเอง เนี่ย ทบทวนด้วยปัญญานะคะ ไม่ใช่ซึมกระทือนะ เออ The Hermit นี่ใช้ความคิดนะ The Hangman นี่ใช้ความคิดนะคะ จนกระทั่งมันเกิดปัญญาขึ้นมา ดังนั้นเขาบอกว่าให้ไม่ใช่ให้คุณมานั่งห้าถ้วยนะคะ นั่งเศร้าเสียใจ แต่ให้คุณนั่งคิดใช้ความเงียบสงบ เงียบจิตคือว่าง คิดคิดค่ะว่าคุณจะแก้ปัญหาที่คุณอยู่ตอนเนี้ยยังไง แล้วคุณจะค้นพบคำตอบด้วยตัวของคุณเอง อืม เขาบอกแบบนี้นะ คือมันไม่มีใครช่วยคุณได้ แต่คุณจะค้นพบทางออกของปัญหาด้วยตัวของคุณเองได้ อีกสักห้าใบได้ปะ มันยังรู้สึกว่าเนาะ ทำไมมันรู้สึกแรนดอมของใครเนี่ย บางคนน่ะ ความรักอ่ะ คุณไปเจอเจอคนที่มีอำนาจมากๆ แล้วก็มีการแย่งชิงกันอ่ะ แล้วคุณอาจจะเป็นน้อย คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ก็แล้วแต่ แต่มันคือโคตรจะไม่มีความสุข บางคนเหมือนมีอำนาจแหละ มีอำนาจในมือ มีเงินทองแหละ แต่ความสุขมันไม่มีอ่ะ มันเหมือนถูก ถูกขังเอาไว้อ่ะ ถูกกดดันให้ไม่มีความสุข จนคุณรู้สึกว่าอยากจะปลีกวิเวก บางคนนะ ถ้าตามหน้าไพ่อาจจะ อาจจะถูกเนรเทศก็ได้นะ ถูกเนรเทศ ให้ต้องไปบวช ให้ต้องไปอะไรก็ได้นะคะ ตามหน้าไพ่มันเป็นลักษณะแบบนั้นจริงๆ แต่ถามว่าไปแล้วดีไหมแม่หมอกว่า แม่หมอว่าไปแล้วมัน <laughs> มันดีกว่าเดิมนะ ไหนดูสิ แม่หมอว่าเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะไปจำศีลสูงมากเลย แต่ถ้าจำศีลแล้วคุณมีสติมีปัญญา และพร้อมที่จะเริ่มชีวิตใหม่เนี่ยแม่หมอว่าดีนะ ดีกว่าคุณไม่ทำอะไรเลย แล้วนั่งซึมกระทือ <laughs> ร้องไห้แต่ในห้องมันคงไม่มีประโยชน์นะ เจ็ดถ้วย คุณฝันคุณอยากจะทำอะไรเนี่ย มันก็เจ็ดถ้วยกับ Queen of Cup เหมือนกันอะฝันอยากจะทำอะไร มีโครงการในหัวเยอะแยะเลย แต่ถ้ามัวแต่รอโอกาส โอกาสไม่ไม่วิ่งมาหาคุณนะ คุณต้องวิ่งคว้าโอกาสเองนะคะ โอกาสมีอยู่ทุกๆที่ มีอยู่ทุกๆเวลา อยู่ที่ว่าคุณจะคว้าหรือเปล่า The Devil มาเนี่ยจิตใจคุณเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสับสนเนาะเดือนแห่งความวุ่นวายนะคะเขาบอกว่าลองไปที่สงบสงบไปเที่ยวพักผ่อนชายทะเลไปบวชชีพราหมณ์ไปหาที่สงบสงบตั้งหลักตัวเองใหม่นะคะแล้วคุณจะค้นพบกับความสำเร็จหรือไม่คุณก็โยกย้ายออกจากตรงเนี้ยถ้าตรงเนี้ยมันไม่เหมาะกับคุณเนี่ยก็อย่างที่บอกมันไม่เหมาะกับคุณก็อย่าอยู่อยู่แล้วมันเหมือนกับโดนคุมขังอยู่แล้วเหมือนกรรมมันคุมขังไว้ก็ย้ายออกมาค่ะแล้วคุณจะพบกับความสำเร็จ กล้าหาญที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ คุณมีความฝันคุณเป็นคนเก่ง แต่ว่าใจคุณเป็นคนท้อแท้ง่ายดังนั้นคุณต้องไปฝึกจิตของคุณให้เข้มแข็งการนั่งทำสมาธิการปล่อยวางจิตคุณจะเข้มแข็งได้ นะคะ อย่ารอโอกาสนะคว้าโอกาสเอาเองแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดฝันนะเนี่ยหกไม้เท้ากับเจ็ดถ้วยเนี่ย เออเมื่อคุณเดินทางออกเดินทางหาตัวเองแล้วคุณจะค้นพบตัวคุณเองแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณนั่งซึมกระทืออยู่กับที่คุณจะไม่พบอะไรเลยโอเคเนาะก็อยู่ที่ตัวคุณเองจะตัดสินใจเองแล้วนะไพ่ก็แนะนำในปานี้เนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ